สำหรับโจทย์ข้อ 7 ก็จะเป็นข้อสอบกสพทปี 62 นะครับ โดยที่ โจทย์ลักษณะแบบนี้เนี่ยก็จะเป็นกรณีที่เขามักจะเอาแรงไฟฟ้ามาเปรียบเทียบกับแรงโน้มถ่วงในกรณีที่เป็นอนุภาคขนาดเล็ก ซึ่งตอนที่เราเรียนเนี่ยเนื้อหาตรงส่วนนี้ก็เพื่อต้องการชี้ให้เห็นว่าเมื่ออนุภาคมีขนาดเล็กเนี่ยตัวแรงโน้มถ่วงมักจะน้อยเมื่อเทียบกับแรงไฟฟ้านะ เพราะฉะนั้นเขามักจะให้เราหาเปรียบเทียบระหว่าง2แรงนี้โอเคครับเขาบอกว่าแรงไฟฟ้าที่โปรตอนมวล m ประจุ Q ผลักกัน ก็หมายความว่าเป็นโปรตอน2ตัวนะครับเขาถามว่าแรงที่ว่าเนี่ยมีขนาดเป็นกี่เท่าของขนาดของแรงโน้มถ่วงระหว่างโปรตอนคู่เดียวกัน ความหมายของเขาก็คือแบบนี้ครับเขามีโปรตอนคู่หนึ่ง นะครับโปรตอนเราก็ต้องรู้ว่ามี ข้อมูลว่าอะไรและก็คือมีประจุในที่เขาบอกมาให้ว่าเป็นประจุ Q นะเราก็ใช้ Q นะครับเป็นประจุบวกนะแล้วก็มีมวล m ตามนี้นะครับเป็นโปรตอน2ตัวเพราะฉะนั้นก็ประจุ Q แล้วก็มวล m เหมือนกัน แรงที่เกิดขึ้นระหว่างโปรตอนเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย2ส่วนนะครับส่วนที่1เป็นประจุบวกเหมือนกันนะครับก็จะมีแรงไฟฟ้าเป็นแรงผลัก นี่แรงผลักนะครับก็ Fe ขนาด Fe นะครับ แล้วมีมวลนะครับก็จะเกิดแรงโน้มถ่วงซึ่งเป็นแรงดึงดูดนะครับก็จะเป็นแรงในทิศนี้นี่ แรงดึงดูดก็ผมแทนด้วยเป็น F แล้วก็ตัวห้อย G นะครับ gravity ตามนี้จากนั้นเราก็แค่รู้วิธีการนะครับในการหาขนาดของแรงทั้งสองแล้วก็จับมาหาอัตราส่วนกันอย่าลืมว่าเขาต้องการแรงไฟฟ้าเป็นกี่เท่าของแรงโน้มถ่วงเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาต้องการนะครับก็คือต้องการตัวนี้นะเป็นกี่เท่าก็คือ ของแรงโน้มถ่วงก็คือแบบนี้ นะครับโอเคงั้นเราก็หาทีละตัวนะครับเริ่มต้นจากแรงไฟฟ้า เราก็บอกว่าตามกฎคูลอมบ์นะครับ K0 คูณปริมาณประจุตัวที่1ปริมาณประจุตัวที่2นะครับก็คือ Q Q แล้วก็หารด้วยระยะห่างเผอิญไม่ได้กำหนดมาก็ใส่ไปเลยครับ ให้เป็นระยะห่างก็คือตัว R ใหญ่อย่างนี้ก็ได้เพราะงั้นก็หารด้วย R กำลังสองก็จะเป็น K0 Q กำลังสองแล้วก็หารด้วย R กำลังสองเก็บไว้ก่อนครับเพราะเดี๋ยวเราต้องเอาสมการมาทำการหาอัตราส่วนตัวที่2ก็จะเป็นแรงโน้มถ่วงเราก็ต้องรู้ว่าแรงโน้มถ่วงเนี่ยเท่ากับค่าคงตัว G นะครับพวกนี้เป็นค่าคงตัวสากลนะแล้วคูณมวลตัวที่1ก็ m มวลตัวที่2ก็ m ระยะห่างก็ r กำลังสองนะครับก็มวลที่1ก็ m นะมวลที่2ก็ m แล้วก็หารด้วยระยะห่างยกกำลังสองนะครับก็จะเป็น g แล้วก็ m กำลังสองหารด้วย r กำลังสองอันนี้สมการที่2จากนั้นผมก็เอาสมการ1หารสมการ2ก็จะได้อัตราส่วนตามที่เราต้องการนะครับผมหารตรงนี้แล้วกันนะก็จะเอาด้านซ้าย หารด้วยด้านซ้ายนะครับ ด้านขวานี่ตัวนี้นะครับแล้วก็หารด้วยด้านขวา เราก็จะบอกว่าตัว r กำลังสองเนี่ยเป็นตัวเดียวกันนะครับรวมกันกลายเป็น 1 เพราะงั้นด้านขวาก็คือแค่เหลือเขียนสวยๆเพราะเราติดในรูปตัวแปรครับก็จะเป็น k0 q กำลังสองแล้วก็หารด้วย g ใหญ่ m กำลังสองนะครับแค่นี้เอง เราก็แค่ไปดูว่ามันตรงกับตัวเลือกข้อไหนก็จะเห็นได้ว่าเขาแค่เขียนตัว q กับตัว m ซึ่งมีกำลังสองดึงไอ้ตัวกำลังสองเป็นตัวร่วมออกนะครับก็จะตรงกับข้อคอควายตามนี้นะครับแค่นี้เอง โอเคนะครับก็พวกนี้ทดสอบพวกนี้เวลาเขาเปลี่ยนรูปพวกนี้จริงๆไม่ใช่อะไรนะทดสอบพื้นฐานคณิตศาสตร์นะครับว่าคุณสามารถเขียนได้ไหมว่าเนี่ยกำลังสอง กำลังสองก็ดึงตัวร่วมของตัวยกกำลังออกมาแค่นี้เองครับโอเคเดี๋ยวไปดูข้อต่อไปกันนะ